Could you share with us your thought about this game and your team performance today?
I am satisfied about the result. We play against a very quality team. I told they are in very good position, in good moment after 4 win and 1 draw last 5 games. We played well 45 minutes, but I told that there is no league in Lebanon now, is interrupted. Players are without training session 40 days, and in second half I tried to change to keep rhythm, but opponents was better in second half, I will tell. And we have lucky. This result will give us confidence for the future. I think we are on the good way. Some new players I try, they satisfied me. Chakrun from Germany and this Fakhro. They are from third and fourth division league <laughs> players, but they will help us in this moment.
ครับก็สำหรับเกมในเกมนี้นะครับเฮดโค้ชก็พึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับได้เล่นกับทีมที่มีคุณภาพที่ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็นักเตะก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีนะครับก็อย่างที่ทราบกันว่าทางทีมเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเก็บตัวนะครับด้วยเหตุการณ์ที่ไม่ปกติในประเทศเลบานอนก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผลที่ออกมาสุดท้ายแล้วก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ทางเลบานอนได้มีโอกาสได้เล่นกับทีมที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างทีมชาติไทยที่ก่อนหน้านี้ชนะ 4 เสมอ 1 มานะครับก็นอกจากนี้นะครับตัวผู้เล่นตัวใหม่ๆนะครับอย่างเขายกตัวอย่างอย่างเช่นนักเตะที่มาจากเยอรมันซึ่งจริงๆมาแล้วก็เล่นอยู่ในระดับลีกในระดับที่ 3 ที่ 4 ของเยอรมันแต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในเกมนี้ครับ
ครับผมครับผมกกฤษนะครับจากคิดใจโค้งนะครับ สอบถามเฮดโค้ชนิดนึงครับ กับวันนี้แน่นอนว่าเจอกับทางด้านของทีมชาติไทยที่อย่างที่โค้ชว่าก็คือถือว่าเป็นทีมที่ดี มองถึงจุดแข็งหรือจุดอ่อนในส่วนของทีมชาติไทยในส่วนที่ว่าเลบานอนเจอวันนี้มองยังไงบ้างครับ
About the game today against Thailand, as you said earlier that Thailand is one of the strong teams. So he would like to know about this game, only this game, what is the strength and weakness of Thailand?
I know that they miss several players. I know Thailand miss. If you compare the game against Syria and Philippines, they miss 5 or 6 players. But anyway, they are very strong. They have 25, I think, similar players in the squad.
That's why it was very important for us to make good result for the future, for the confidence, and especially for the three young players. I told about two from Germany and one from Colombia. This is 18 years old guys. I remind you.
วันนี้นะครับก็เขาก็รู้นะครับว่าทีมชาติไทยเนี่ยถ้าเทียบกับใน Kings Cup ที่ผ่านมานะครับที่เจอกับซีเรียและกับฟิลิปปินส์เนี่ยทีมชาติไทยขาดผู้เล่นตัวหลัก5-7 คนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่าทีมชาติไทยยังตัวที่มาทดแทนที่เรียกมาใหม่หลายๆคนเนี่ยก็ยังถือว่าทำได้เป็นอย่างดีนะครับถือว่าทดแทนได้ดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้ตัวเฮดโค้ชก็ชื่นชมมานะครับก็ เมื่อเปรียบเทียบกับของเขาเองเนี่ยเขาก็มีนักเตะที่มาจากทั้งในต่างประเทศนะครับที่ทั้งเยอรมันทั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งก็สามารถ เป็นคู่ต่อกรของทีมชาติไทยได้ดีเช่นเดียวกันครับ
A very good analysis of you. We play a while first half, but after that we lost energy and a lot of players ask me for substitute. If I can't <laughs> make 10, <laughs> I will do this. I make some monitoring around the world because Lebanese are around the world 15 million, 1-5. And I have big connections. Sometimes I'm traveling to see players. Under 21, this guy is from under 21, this Sami. And that is a very good potential, his future, sure. But his first time with us also, Chakrun and Fakhro. It's not easy to put three new players in the squad. And this is very, very good webs for our future.
ครับก็ทางนักข่าวก็ถามถึงเรื่องเกี่ยวกับการคัดเลือกนักเตะนะครับเพราะว่ามีนักเตะบางคนที่มาจากอายุต่ำกว่า 20 ปีแล้วก็ 23 ปีซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจนะครับก็ ทาง โค้ชก็บอกว่าเขาก็พยายามคัดเลือกนักเตะจากทั่วประเทศนะครับซึ่งประชากรของทางเลบานอนเนี่ยก็มีประมาณ 15 ล้านคนนะครับก็แต่อย่างไรก็ตามนักเตะที่เลือกมาเนี่ยเวลาลงเล่นจริงๆแล้วเนี่ยก็มีบางคนที่ยังความฟิตก็ยังไม่ค่อยถึงนะครับเล่นไปแป๊บนึงก็ยังแรงก็ตกไปนะครับ
ครับผมภัทรวัฒน์จาก Play Now Thailand ครับ อยากถามโค้ชถึงเกมต่อไปครับที่น่าจะเหลือแมตช์สุดท้ายกับ เมียนมามองยังไงบ้างครับ มีความเตรียมพร้อมยังไงกับเกมสุดท้าย
Okay.
ของ friendly match ครับ
Okay, please, please talk about the next game against Myanmar. What is your point of view of the next game and how do you prepare for the next game?
Same vision, just I will not use Jradi and players this sure from Australia. I will let them to rest because also I need to try some players from this position. We are travel tomorrow, recovery training, preparation, and I think we will play one more good game because till March we don't have any games more <laughs> because no FIFA day. It's not easy.
ครับก็ ทางเฮดโค้ชก็บอกว่าก็เหมือนกันครับก็เราก็มีผู้เล่นตาม ตามมีความที่มีความสามารถค่อนข้างจำกัด แล้วมีระยะเวลาในการเก็บตัวค่อนข้างน้อยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความฟิตโดยในวันพรุ่งนี้เนี่ยทางทีมก็ต้องเดินทางต่อนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะต้องมีการพักนักเตะผู้เล่นบางคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะที่มาจากออสเตรเลียนะครับ